สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ
กับ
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 โปเกมอน
พราโม
ควิก
เฮ้
เอาล่ะเป็นการเปิดตัวแบบใหม่นะครับ เอาแบบฮาฮาปะวะ
ไม่รู้โคตรแห้งเลย
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวของ การ์ดนะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการ์ดเนี่ยไม่มีออกเลยนะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปอะไรดีนะครับ
ใช่
แล้วจะมาตบยุงตรงนี้ทำไม
เออตาย
สุดยอดต้มยุงตบยุงออกกล้องด้วยทำบาปออกกล้องนะครับอ่ะปู่ก็เลยได้มีโอกาสนะครับ แวะไปเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กสักหน่อย
ไปเสียตังค์
ไปเสียตังค์ก็เลยได้เจ้านี่มาครับ ฟูคิจิดาเนะ
บ้าบ้าบ้าซา
บาบาโซ นะครับแล้วก็นี่เลย
ใช่เหรอวะ โปกบูครับ
โพกบูชื่อภาษาอังกฤษว่า
บุคุโรบุโตะ
โบคุราบุโตะใช่เหรอวะ โบคุระบุโตะนี่มันเหมือนชื่อญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ตรงไหนแม่งไม่เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย ไออะไรนะโพคาบูเมื่อกี้ยังดูเป็นภาษาอังกฤษมากกว่า นะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะชื่อภาษาอังกฤษแต่ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือโพคาบูถูกว่า
อ่าใช่
เออชื่อภาษาอังกฤษช่างมันเนี่ยนะครับ ลืมไปแล้ว
ไงเป็นคุโรบุตะไง
นะอันนี้ได้มา ได้มาสองตัวเลยทั้งเบอร์ก็จะเป็นเบอร์อ่าฟูจิบานะนะครับหมายเลขสิบสามแล้วก็โพคาบูหมายเลขสิบสี่นะครับแล้วก็อยู่ดีก็ไปโดนเฉียวๆโดนไอ้นี่มาด้วยนะครับ แกนดั้มนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดสองเวอร์ชัน Quick นะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้โดนทำไมเหมือนกัน <laughs> แต่เห็นข้างในแล้วสวยดีก็เลยหยิบมาด้วยนะครับ เพราะนั้นก็เลย แต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะต่อเจ้าตัวของฟูจิบานะกันก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ก็โอเค เดี๋ยวเราตัดไปทางภาพมุมบนกันเลยครับผม ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตัดเข้าสู่ภาพมุมบนกันนะครับอ่ะเราก็จะมาดูทางด้านของอันนี้นะครับ
อืม
มีเป็นหมายเลขสิบสามนะครับ เหมาะกับเด็กอายุหกปีขึ้นไปนะครับหกปี
แล้วตอนนี้เราเท่าไหร่
อ่าตอนนี้อ่าอีกไม่นานก็ครบหกปีแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
หมายถึงหกสิบปี
อ่า
อ่านะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับมีทั้งหมดสิบห้า part นะครับ ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยอย่างใดนะครับ ตัวที่มี part น้อยกว่านี้เราก็เจอมาแล้วนะครับ
ใช่
เออแต่ตัวนี้ part เยอะหน่อยนะครับ ทั้งหมดสิบห้า part นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์หนึ่งอันนะครับนี่เลย อันนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีต่อนะครับ แล้วก็จำนวนแผงคร่าวๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสิบห้า part นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันเลยครับ ก็จะเริ่มตัดทางนี้ก่อน เอาละฉันจะเอาออกมาอุ้ย part น่ารัก แค่ part ก็น่ารักแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอโยนเป็นวิธีต่อนะครับ ไว้ตรงนู้นก่อน นะครับ ไม่รู้พี่ฟ้ามองจะมองเห็นไหมนะครับ
ไม่เห็นหรอก
อืม อันนี้นะครับ เห็นไหม
อ่ะเห็นคุณคุณเป็นคนประกอบอะคุณเห็นนะเปล่า
โอ้ผมไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ แผง เอ หนึ่ง นะครับ เบอร์ห้าก็คือชิ้นนี้นะครับ เบอร์ห้ากับเบอร์หกนะครับ เขาเอาเบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดและเบอร์หกนะครับ เบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเบอร์หกนะครับ โอเค
โอ้
อุ้ยหลุดออกมาแบบบุ๊กบุ้ยเลย
โอ้
เบอร์ห้าเบอร์เจ็ดนะครับนี่ มีสีขาวอยู่ติ่งหนึ่งนะครับ ข้อดีของชุดเวอร์ชัน Quick นี้นะครับ เราก็ย้ำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือมันไม่ต้องทำสีนะครับ เหมาะกับผู้ที่เริ่มจะอยากต่อกันพานะครับ
หัดต่อ
อืม หัดต่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมตัดด้วยนะครับ เพราะว่าทำเขาทำติ่งมาค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ เราก็เอาตาเนี่ยประกบเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ ปั๊บเข้าให้นี่ตาแน่นเลยนะครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยประกบเข้าไป เอ๊ะ แต่เขาบอกว่าต้องมี เอ หนึ่งสี่ ก่อนนะครับ เอ หนึ่งสี่ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ มันคือตรงนี้ครับ เกือบแล้วครับ เกือบประกบเข้าไปแล้ว ถ้าประกบเข้าไปนี่ อ่า งานจะ งานจะหยาบมากขึ้นนะครับ จะต้องแงะนะครับ โอเคดี เอ หนึ่งสี่ ก็จะเป็นทางด้านของลายของฟูกิจิดาเนะนะครับ แล้วเราก็เอาอันนี้ประกบเข้าไปเลยนะครับ อืม อันนี้ก็ประกบเข้าไปเลย ดังงึบนะครับ มางึบมางึบนะครับ แล้วก็
อ่ะสติกเกอร์
ตรงนี้เป็นหน้าหน้าที่พี่ฟ้าแล้วนะครับ นั่นก็คือการติดสติกเกอร์ลงไปนะครับ ในด้านของ A ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สองอันฟ้าอ่ะ
มา
เอาไปติดสติกเกอร์หลังงานนะครับ อาจต้องใช้ เรียกว่าต้องใช้อะไรดี ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ฮะ
แล้วก็ เอ สองแปด นะครับ คือนี่ส่วนส่วนตัวของฟูกิจิดาเนะนะครับ ถือว่าชุดนี้ค่อนข้างจะต่อง่ายนิดนึงนะครับ อืม แล้วก็นี่เลยนะครับ สบาย อ่า ได้มาสองส่วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ สองสิบ นะครับ นี่เลยต้องเป็นส่วนที่เป็นลายของฟูจิดาเนะนะครับ เอ สองสิบ เนี่ยเขาให้ใส่ลงไปที่ขาด้านหลังอย่างนี้นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ แล้วก็
พอดีเป๊ะ
เอ สองสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยให้ประกอบลงไปด้านข้างนะครับ นี่ของฟูกิจิดาเนะของเรานะครับ แล้วก็เอาสองส่วนนี้เข้ามาประกบกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เออ ง่ายจริงด้วยวะ
ง่าย
ง่ายจริงด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดกันแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังไงต่อไปที่ เอ สองสิบสาม กับ เอ สองสิบห้า นะครับ สิบสาม นะครับ เอ สองสิบสาม อุ๊ย เมื่อกี้แกะผิด เอ สองสิบสาม กับ เอ สองสิบห้า ก่อนนะครับ เอ สองสิบสาม กับ เอ สามสิบห้า เอ อ๋อ มันก็จะเป็นเท้านะครับ อ๋อ แต่จริงๆแล้วเขามีลายของเท้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอันไหนลงอันไหนนะครับ มันก็จะไม่ผิดแน่นอนนะครับ เออ เขาทำมาดีเหมือนกันว่ะ กันคนใส่ผิดด้านว่ะ
เออ
เออ
ก็มือใหม่ไงมือใหม่
เออ เนี่ย มัน มัน ไอเนี่ย น้องๆจะเห็นว่าลายที่เท้าเนี่ยมันตรงกันพอดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ติดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ โอ้ เรียบร้อย เรียกว่าตูดเติดสวยงามแล้วนะครับ
อ่ะเอา
หลังจากที่ตูดตูดเสร็จสวยงามเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องติดสติกเกอร์นะฟ้ามันจะมีที่ขาตรงนี้นะ
ใช่ เห็นแล้ว
แล้วก็มีที่ตูดตรงนี้นะ
อ่า ถูก
เออมีสองที่แล้วก็มีไอ้เขียวๆเล็กๆนี้ด้วย
นี่ อยู่นี่
อีกอันหนึ่งนะ
เห็นแล้ว
อ่ะเอาไปก่อนอันนี้นะครับ
เอาหน้าไปดูก่อน
อืมนี่หน้านะครับเรียบร้อยนะครับติดสติกเกอร์สวยงามนะครับเดี๋ยวหมุนไฟสักนิดนึงดีกว่าโอ้กองเลื่อนนิดนึงนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับและเรามาต่อกันทางด้านเอ่อเขาเรียกอะไรดีจะเรียกว่าอะไรดีวะพุ่ม
ภูมิ
พุ่มของไอ้นี่นะครับฟุคิจิดานินะครับเรียกว่าหมดแล้วนะนี่คือหมดแล้วรวดเร็วทันใจนะครับนี่
อืม นี่เปิบ
หมดหมดแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือเราก็จะมาประกบพุ่มกันนะครับประกบพุ่มปุ๊บแล้วก็แปะพุ่มด้านบนนะครับมันก็จะมีร่องบอกนะครับว่าเราต้องแปะพุ่มตรงไหนนะครับอืมซึ่งมันก็แนบสนิทดีนะยกเว้นยกเว้นด้านบนนะที่ก็ยังเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าถ้าเราเขาทำมาเป็นชิ้นเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรดีมันก็จะเห็นเป็นผ่าครึ่งอย่างนี้เออการทำอย่างนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะก็ทำให้มันแบบไอ้นี่แต่ว่ามันก็มันก็ยังพอเห็นรอยนี่นะหรือต้องลองประกอบลงไปบนตัวก่อนมันอาจจะดูดีขึ้นก็ได้นะ
เปียก ยกเว้น อ่า เรากำลังเร่งแปะสติกเกอร์อยู่
อืมตอนนี้เรียกว่า
ชิ้นแม่งใหญ่มาก
คือแปะสติกเกอร์ที่เท้า
ถูก
จริงๆแล้วเขาไม่ต้องแปะก็ได้เนาะ
แปะดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเท้ามันเป็นสีขาวๆเห็นปะ
อืม
น้องๆบอกไม่ได้เห็น
ไม่เห็นเลยนะครับนี่นี่จะบอกน้องๆก่อนละกันนี่
เอ
มันมีแปะสติกเกอร์ที่เท้าด้วยนะครับเมื่อกี้ที่อธิบายอธิบายไม่หมดนะครับก็คือมันก็จะกลายเป็นพื้นพื้นแบบสีเดียวกับฟูจิจิดาเนะนะครับ
ใช่เขาตั้งใจว่า เออ เราจะต้องแปะให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าถ้าแปะครบแล้ว คุณก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นประมาณนี้
อืม
ขอเล็งอีกนิดนึง
ได้เลยนะก็คือเนี่ยส่วนหัวมันจริงๆหน้าตามันน่ารักตั้งแต่นี้นะเสร็จแล้วนะจริงเราทำแค่นี้เราปิดคลิปได้เลยนะ
ฮะ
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 ใช่ไหม
ได้เหรอ
ฮะ
ได้เหรอ
ได้ไหม
ไม่ได้
ก็คือเห็นเป็นแบบกระสือ
กระสือด้วย
อืมเป็นแบบฟูกิจิดาเนะกระสือ
โอ้ไม่นะ
นะคะ
โอ้ไม่
โอ้ไม่
แต่อันนี้คือเขาง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเขาทำมาเป็นร่อง
อืมเขาแซะร่องมาเลยนะ
เออเนี่ย เห็นปะ
อืม
มันเป็นร่องพอดี
ใช่
แล้วก็มีอันจิ๋ว แล้วอันนี้อ่ะ
ฮะ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มันก็มีที่หัวเข่ามันอีกอันหนึ่งด้านหน้า
อ๋อ หัวเข่าด้านหน้า
อืมแกะสติกเกอร์ให้พี่ฟ้าก่อนนะครับนี่เลยนะครับเราใช้วิธี
อ๋อ นี่นี่นี่ด้านนี้
เราใช้วิธีการบีเอานะครับ
อืม ผิดด้าน ด้านนี้นะจ๊ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยยัง
อ่าประกอบร่างได้
อ่าเรียกว่าพอเราได้มาแล้วเนี่ยนี่เราแปะสติกเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงตูดมันตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เท้านะครับเรียกว่าสติกเกอร์เยอะเหมือนกันนะตัวนี้ อ่าเราจะเริ่มเอาหัวเข้าไปก่อนนะครับนี่ บึ๊บนะครับนี่มันก็จะเป็นหัวแล้วก็อันนี้นะครับมันก็จะเป็นร่องรอยแบบ ให้เราแบบพอดีกันเป๊ะนะประกบกันเข้าไปอย่างนี้ปั๊บ
อันแน่
เสร็จแล้วนะครับฟูคิจิดาเนะนะครับ
น่ารักจังเลย
ก็ยังเห็นเป็นร่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอีรุ่นควิกเนี่ย
อืม อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะทำให้มันดีเราก็ต้องไปเขาเรียกอะไรนะหยอดกาวแล้วก็ขัด
ใช่
ถูกป่ะมันก็จะเนียนขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับตัวนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อลงให้ดูแบบรวดเดียวนะสามตัวเรียกว่าลงวันเว้นวันไปรวดเดียวเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่มันไม่มีอะไรออกนะครับโอเคแล้ววันนี้เราก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะคร
รับชมนะคะ
ั บ